คุณกำลังประสบปัญหาเหล่านี้ใช่หรือไม่ อยากเติมเกมมือถือราคาถูก แต่ไม่รู้ว่าจะเติมร้านไหนดี อยากเติมทันที แต่ร้านที่จะเติมต้องรอไม่รู้ว่านานถึงเมื่อไหร่ ต้องนี่เลย เรือจีโร่สำหรับร้านนี้นะครับ ต้องบอกว่าเขารับเติมเกมมือถือมานานมากกว่า 4 ปีนะครับ เป็นร้านที่ผมใช้บริการเป็นประจำนะครับ ก็สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือนะครับ ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่นะครับ อันนี้ของดีจริงๆนะ ที่สำคัญถ้าเพื่อนๆบอกว่ามาจาก DaNe Channel นะครับ จะได้รับส่วนลดราคาพิเศษด้วยนะสำหรับคนที่สนใจนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะ เพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไปได้เลยครับ ออยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม 7บาปกันอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิป PVP ในวันนี้นะครับ ต้องบอกว่าเป็นคลิปพิเศษครับ เพราะวันนี้นะครับถือว่าเป็น patch ส่งท้าย PVP หลาย ๆ อย่างของผมละกัน ที่พูดถึงหลาย ๆ อย่างเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยก็คือ patch ก่อนที่ Collabo The Stranger Things จะเข้านะครับ ซึ่ง collabo นี้ก็ต้องบอกว่าพิเศษมาก ๆ เพราะเซิร์ฟ Global เนี่ยมันจะมาก่อนเซิร์ฟแม่อย่างญี่ปุ่นกับเกาหลีด้วยนะ พอเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับรู้สึกว่าจะมา 29 นะครับ แต่ว่าเซิร์ฟเราเนี่ยมา 27 วันอังคารเหมือนเคยนะครับ นอกจากนี้อย่างที่ 2 นะครับก็คือวันอังคารนี้นะครับมันก็จะปลดปลุกพลังดาวม่วงดวงที่ 5 แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผมบอกเลยว่าดวง 5 กับดวง 4 นี่ค่อนข้างแตกต่างกันมากนะ ถ้าเกิดใครที่อัพขึ้นไปได้นะครับ เพราะว่า stat ดาวม่วงดวงที่ 5 เนี่ยมันจะเพิ่ม stat พื้นฐานทั้ง 3 อย่างนะครับ ทั้งเลือดโจมตีแล้วก็ป้องกันนะ ผมก็เลยนึกขึ้นมาได้นะครับว่าผมเนี่ยไม่ได้เล่นสุ่มตัวละครไป PVP มานานมากแล้วนะ แล้วก็ในวันนี้นะครับผมจะเอาตัวละครทุกตัวที่ผมปลดดาวม่วงขั้น 4 แล้วนะครับ ปัจจุบันเนี่ยรวมแล้ว 62 ตัวด้วยกันนะ รวมตัวละครระดับ SR ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกียร์โมแดงหรือว่าโกเทอร์เขียวอะไรพวกนี้นะ ซึ่งผมก็จะเอามาเข้ากงล้อนะครับ แล้วก็จะสุ่มออกมาทั้งหมด 4 ตัวนะ แล้วก็จะไปจัด PVP กันครับ ซึ่งเป้าหมายของคลิปนี้นะครับ ผมต้องการชนะทั้งหมด 2 ครั้งแล้วกัน เอาแค่ 2 ครั้งพอนะครับ เพราะว่ามันน่าจะมีครั้งแพ้ค่อนข้างเยอะนะ โดยทีมที่ผมจะใช้นะครับ ผมจะสุ่มใหม่ทุกครั้งนะ หลังจากเล่นเสร็จครับ คลิปนี้ถือว่าเป็นคลิปที่เราอาจจะได้เจอ combo แปลกๆ ที่หลากหลายก็ได้นะครับ ตอนนี้ผมก็เอารายชื่อตัวละครทั้ง 62 ตัวนะครับ ใส่มาในนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็เดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยดีกว่า ก็ถ้าพร้อมแล้วนะครับ มา 3 2 1 ตัวแรกครับ จะเป็นตัวอะไร สำหรับ 4 ตัวที่ได้ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมขอไปจัดเรียงอีกทีนะ เพราะว่าบางตัว skill มันอาจจะเหมาะกับ support นะครับ เฮ้ย โอเค ตัวแรกได้ทาเมียลครับ ได้ตัวดีเลยนะตัวแรก อันนี้ผมไม่รีมูฟออกแล้วกันนะ มาตัวที่ 2 ครับ ฮึบ เอาจริงจัดทีม PVP แบบนี้ก็ดีนะครับ ไม่ต้องคิดมากนะ ตัวอะไร โอเค ได้โดรฟาครับ มาตัวที่ 3 ครับ ฮึบ เอาจริงตัวดีๆ ผมว่ามันก็เยอะนะ ในรอบนี้เนี่ย โอเคน้องมิคาสะครับต้องบอกว่าผมว่าดีกว่ารีวายนะ <laughs> รีวายแพทปัจจุบันน่าจะเล่นยากครับมิคาสะเนี่ยยังพอดูมีความหวังนะครับมาตัวสุดท้ายตัว support ครับ น่าจะต้อง support แล้วล่ะ ตัวไร เฮ้ยเดี๋ยว โอเค mono ฟ้านะครับ เอาจริงต้องบอกว่า mono ฟ้าผมไม่เคยใช้ลง PVP เลยนะ ก็เอา mono ฟ้าไว้ตัวที่4แล้วกันนะครับ ตามลำดับไปเลยรอบนี้ โอเคก็ตัว support นะครับ ผมก็นี่เลย galan แน่นอนครับตัวนี้ตัวที่2เนี่ยใช้เป็น ก๊อกซิเนียดีไหมแต่ว่าก๊อกซิเนียผม ulti มันไม่เยอะนะครับเป็นน้อง diane ดีกว่าเพิ่มพลังป้องกันให้พี่โดไปส่วนมิคาสะเนี่ย ก็ต้องใช้อลิซาเบธนะครับนี่เพิ่มต้านทานให้ถึกๆไว้ครับ สุดท้าย mono นะครับโกเทอร์เลยครับโอเคครับ ทีมก็ดูดีอยู่นะมาสำหรับอาหารเนี่ยผมกินเป็นเพิ่ม CC แล้วกันนะโอเคก็ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราลุยทีมแรกกันเลยครับ3 2 1ไป โอเคเจอโอ้โหเจอเป็นทีมสีเขียวเน้นๆเลยครับ ก็ต้องบอกว่าน่าจะค่อนข้างหนักหน่วงนะเดี๋ยวผม ใช้เหมือนเดิมครับทามิเอลนะครับแล้วก็ทอนพี่โดกับรวมการไว้ก่อนแล้วกัน
何かしら。
การ์ดน้องมิคาสะค่อนข้างดีนะครับตาหน้านี้ ulti ได้อยู่นะ
悪夢から覚めることはでき
โอเค ulti ไม่ได้แล้วครับ <laughs> ulti ไม่ได้แล้ว
行きます。
โอเค 18,000 ตอนนี้ตัวที่น่ากลัวนี่ก็น่าจะเป็นป่านะเดี๋ยวผม ทอนพี่โดเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ แช่โกเทอร์ไปก่อนแล้วกันอีกใบนึงเนี่ยผมรวมมิคาสะไว้ครับมา
燃えてきますね。
โอ้โห เดี๋ยวเขาไม่มีการ์ดโกเทอร์เหลือเลยนะ โอเค ลืมด้วยครับมันต้อง King มันรักษาได้นะผมก็ไม่เจอ King นานนะครับ
フォシライゼーション。
โอเคโดนสาปเป็นหินครับไม่เป็นไร แบบนี้ได้อยู่ก็เดี๋ยวลดเกรดก่อนนะครับแล้วก็มิคาสะเลยครับช็อตนี้ ปาดใครดีปาด King ไว้ก่อนแล้วกันนะ
オッケー。
やあ、
โอเค
前進する。
จะหลบหรือตาย 24,000 ครับเบาจัดๆ ผมว่าน่าจะโดนหยุด โอเคพี่โดถึงอยู่พี่โดอดทนไว้
はい、フォシライゼーション。
มิคาสะโดนแช่นะ โอ้โหเอาไงดีเดี๋ยวผม ทอนไว้นะครับแล้วก็ ลดเกรดอ๋อได้นี่ลดเกรดป่าครับแล้วก็แช่คิงนะเฮ้ย perfect โคตรๆมา ผมว่ามีหวังอยู่ครับแบบนี้
オッケー。
ลดเกรดไปดิ
燃えてきますね。
แถมแช่ไปด้วย โอเคโดนล็อกไป3ใบครับ หวังว่าพี่โดเราจะไม่บินก่อนนะถ้าไม่บินนี่ผมว่าสวนได้อยู่นะ
行きます。
โอ้โหไม่น่ารอดเรียบร้อย1ศพ ศพที่2มีคาสะเราถึกมากครับตอนนี้ได้ stack มาเยอะแล้วนะ ก็เดี๋ยวผมดูก่อนนะ stack มิคาสะตอนนี้เท่าไหร่แล้วอ่ะ ตอนนี้ขั้น8แล้วนะครับผมว่ามิคาสะเนี่ยน่าจะต้องเก็บป่านะเดี๋ยวผม นี่ก่อนเลยแล้วก็ ใช้ท่านี้นะครับตามด้วยพิษแล้วกัน ต้องตายแล้วล่ะป่ามา
しっかりと見ていて。
ตายไหม โอเคตายอยู่ครับ ตายดิ
何としても勝つ。やあ、
เรียบร้อย
前進する。はあ、
Double kill ครับโอเคมิคาสะ comeback ครับบอกเลย คือผมว่า <laughs> เขาอยากให้ผมชนะมากเลยนะเนี่ยดูจากการ์ดที่ให้มาแล้ว ก็มาเดี๋ยวผมปาด Lostvayne นะครับแล้วก็ลดเกรดโกเทอร์ไว้ส่วนอีกใบหนึ่งเนี่ย ผมตั้งทอนไว้ก่อนแล้วกันนะ
前進する。はあ、
โอเคครับ 52,000
オッケー。何かしら。
インベージョンアロー。
今度こそケリをつける。
ฟันไม่เข้าแน่นอนครับ เรียบร้อยเลือดออก 47,000 ครับมาปิดเกมเลยครับ
しっかりと見ていて。
โอเค 64,000
私は強い。
เรียบร้อยครับไฟแรกชนะแล้วนะเหลืออีกไฟเดียวครับมาครับเราก็มาสุ่มตัวละครกันใหม่นะ3 2 1ไปเลย เอาจริงขอตัวที่มันใช้งานได้หน่อยครับ โอเค เจดิโก้แดงนะครับมาตัวที่2ครับไป เดี๋ยว derieri เขียวครับโอ้โหเกือบสวยนะถ้า derieri ฟ้านี่ผมบอกเลยตัว top tier เลยครับ โอ้โห derieri เขียวอ่ะเนี่ย ตัวที่3ครับมา เฮ้ยโซนนี้ดีอยู่โซนนี้ดีอยู่ หยุดหยุด โอเคอลิซาเบธนางฟ้านะครับอลิซาเบธวิงนะแล้วก็ตัวสุดท้ายครับมา เดี๋ยวแถวๆนี้มัน เดี๋ยวนี้มัน โอเค น้องมิคาสะอีกแล้วนะครับผมว่าอลิซาเบธนางฟ้าเนี่ยเดี๋ยวผมไว้ตัวที่4ดีกว่านะแล้วก็มิคาสะใส่ไปตัวที่3ครับ นี่ครับแล้วก็ support เดี๋ยวผมเซตแป๊บนึงนะมาก็ถ้าพร้อมแล้วลุยเลยแล้วกัน3 2 1ทีม4สาวครับ go โอ้โห <laughs> เรามาเจอทีมบัญญัติด้วยนะ โอ้โหหนักครับแบบนี้หนัก ผมว่าผมต้องรวมการ์ดนะครับแล้วก็ขยับครับทำอะไรไม่ได้โอเค เฮ้ยแต่ derieri เขียวนี่แก้ทางอยู่นะศัตรูเคลื่อนการ์ดไม่ได้เกตครับ โอเคเราได้เปรียบอยู่ครับแบบนี้
ヘビーメタル。
ก็เดี๋ยวรวม derieri นะครับแล้วก็ขยับมิคาสะครับ กับขยับ เอาไงดี มิคาสะ derieri แล้วกันโอเค
燃えてきますね。
โดนแช่ไหมเนี่ย โอเคมิคาสะโดนแช่ครับไม่เป็นไรพี่โดเหรอพี่โด เจริโก้อาจจะตายได้นะครับแต่ว่ามิคาสะยังอยู่ผมว่าผมยังไม่ทำอะไรแล้วกันนะก็เดี๋ยวผม ขยับ derieri ไว้ครับ โอเคแบบนี้แล้วกัน มาเรา ulti ได้2ตัวครับรอบหน้า เบาๆเบาได้เบา เบาได้เบาโอเคโอ้โหมิคาสะเจ็บโคตร
黙れ。
ตายไหม ยังไม่ตาย มีแล้วลอกสองไหมโอเคโอเคครับโอเค รอดนะรอดก็เดี๋ยวผมต้อง เก็บ เมลัสคิวล่าก่อนนะครับยังไงก็ต้องเก็บน้องล่านะแล้วก็ derieri เนี่ย เดี๋ยวผมเก็บ ดัตดีกว่า มา ส่วนอีกใบหนึ่งผมไม่อยากตีเยอะนะครับผม เลื่อนการไปแล้วกันโอเคเอ้าเดี๋ยว เลื่อนไม่ทัน
しっかりと見ていて。
โอ้โหตายไหมเนี่ย โอเคครับน้องล่าไม่ตายนะอันนี้หยาบจัด อันนี้หยาบโคตร โอเคไม่ตายสักตัว
私がやる。
โอ้โหบอกเลยครับงานเข้าแน่นอนรอบนี้ <laughs> งานเข้าแน่นอน
噛み切り。
โอเคหนึ่งจบ
黙れ。
Double kill Triple kill ยอมเลยแล้วกันครับมา เอาจริงเมื่อกี้ผมกะไว้แล้วนะครับว่ารอบนี้เนี่ยผมยังไม่อยากชนะนะ <laughs> อันนี้ล้อเล่นนะครับจริงๆเมื่อกี้นี่ก็ตั้งใจเต็มที่แล้วนะมาเดี๋ยวเรามาสุ่มทีมใหม่ดีกว่าครับ3 2 1ไป เดี๋ยว โอเค <laughs> เอเลนไททันนะครับตัวที่2ครับมา ตัวอะไร เอทาล็อกซ่าครับตัวที่3ครับ โอเคพี่เคียวนะครับแล้วก็ตัวที่4นะครับขอ support เทพๆสักตัวแล้วกัน3 2 1ไป support เทพๆเดี๋ยว เฮ้ยโอเค ได้มอน speed เขียวครับ เฮ้ยมันเข้าเซตเฉยเลยอะผมเอาเอเลนไว้ตัวที่4ดีกว่าครับไว้ surprise shot นะสำหรับอาหารรอบนี้เนี่ยผมกินเป็นโจมตีนะเพราะว่าทีมนี้ผมว่าต้องเล่น damage ครับมา3 2 1ไป เมื่อกี้4สาวนะครับคราวนี้เรามาเจอ4หนุ่มกันบ้างนะ โอ้โหค่าพลังเราเริ่มหลังนิดเดียวครับ บอกเลยแบบนี้หยาบอะ
や悪夢から覚めること。
เฮ้ยได้อยู่เขาไม่ตีว่ะได้อยู่ได้อยู่ถ้าอย่างนี้ได้ครับ ก็เดี๋ยวผมตั้งเอทรอซ่านะแล้วก็ ตีไว้หน่อยแล้วกันครับมา กับอีกอันนึงเนี่ยใช้ เคียวแล้วกัน เพราะว่ามอน speed นี่ผมว่าต้องใช้นะการ์ด โอเคแรงอยู่
悪夢から覚めること。
เคาน์เตอร์สวนไปก่อนหนึ่งดอก โอเคครับมาเดี๋ยวผมรวมมอน speed นะ แล้วก็ ต้องลดเกรดครับนี่ลดเกรดไม้ตายได้นะกับต่อยสวนไปเลยครับ
うん？いつまで耐えられるかな。
ผมว่าตายอยู่อะ โอเคเรียบร้อย เฮ้ยเดี๋ยว
あまり無理するなよ。
โอ้โหเดี๋ยวไม่ตายเฉย แล้วป่าเขาเข้า turn 3นะเป็นสุดยอดเอสคานอร์ครับ
諦めるのはまだ早いです。
โอ้โหโดน stun
はあ、
โอเคมอน speed ไปแล้วหนึ่ง
みんなのためです。
ใส่เกราะ เอาจริงไงผมคิดว่าก็ค่า ผมว่าน่าจะไม่รอดว่ะ เดี๋ยวผมรวมเอทรอซ่านะครับแล้วก็ ตั้งโล่ไว้แล้วกัน โอเค นี่ครับต่อยไม่แตกนะเกาะ เบาได้เบาเบาได้เบาโอเคไม่แรงไม่แรง โอ้โหแต่ป่านี่นะครับ ป่านี่แหละหนัก เรียบร้อยหนึ่งศพ โอเคยังดีไม่มีศพสองตามมา <laughs> เดี๋ยวผมใช้เคี้ยวนะครับ สะบัดไปก่อนนะแล้วก็ต่อยไป2ทีแล้วกัน มา โอเคโกเทอร์บินไปหนึ่งครับ เท่ากับว่า attack ของเขาก็จะหายไปเยอะพอสมควรนะถ้าโกเทอร์ตายเนี่ย
どうしてどうして。
ตอนนี้นี่ <laughs> น่ากลัวโคตรๆครับ โอ้โหพี่เกียร์ตาย โอเค เราก็มาสู่กันต่อเลยครับไป ขอชนะหน่อยอีกครั้งเดียว เฮ้ย แดงโอเค โอเค arthur แดงครับ โอ้โห arthur เขียวมาน่าจะกุมขมับนะขอโกเทอร์หน่อยโกเทอร์หน่อยมาเล่นทีม buff โกเทอร์ เฮ้ย หยุด โอเค เฮ้ยได้อยู่ครับเป็นไม้นะ มาตัวที่3ขอตัวทอนก็ได้ทอนไม่ก็โกเทอร์ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเคครับป่าเดอะวันนะมาตัวสุดท้ายฮึบ ถ้าเกิดได้เผ่ามนุษย์อีกทีนี่เป็นทีมเผ่ามนุษย์เลยนะ เผ่ามนุษย์หรือเปล่า เดี๋ยว ขอเป็นโลลินก็ไม่ได้นะได้ดัดฟ้า SR มาครับผมเซตแบบนี้แล้วกันเอาป่าเป็น surprise shot อยู่ข้างหลังนะครับก็สำหรับอาหารนะครับผมกินเป็น CC ขอเปิดก่อนแล้วกันนะ โอเค 149,000 ครับมา3 2 1 go โอเคทีมป่าเดอะวันอีกแล้วครับแต่รอบนี้ดีไม่มีโกเทอร์นะโอ้โห แต่รอบนี้ก็หนักอยู่นะครับไม่มีลดเกรดเหมือนกันนะ ผมรวมไม้นะครับ จริงๆไมค์มันมัฟตัวเองได้อยู่แล้วนะ arthur มาทำไมเนี่ย <laughs> arthur มาทำไมตั้งแบบนี้แล้วกันมาลองเตะไปสักดอกครับ เท่าไหร่โอเคแรงอยู่นะเดี๋ยวเอาจริงแรงอยู่เนี่ยไมค์ ไม่ยังถึกครับไม่ยังถึกบอกเลย buff stat มาแล้วอย่าขี้อย่าขี้อย่าขี้โอเค โอ้ย โอ้โหเดี๋ยวป่าเดวันเหรอ ป่าเกตเต็มแล้วครับ โหเพื่อนๆหนักอันนี้หนัก เดี๋ยวผม เน้นตีอลิซาเบธก่อนแล้วกันนะ buff ครับ เฮ้ยมันลดเกรดไม่ตายได้นี่หว่าไม่หวดป่าไปก่อนนะแล้วก็ ฟันกับลดเกรดไว้ครับ จัดไป ได้อยู่ เฮ้ย เอาจริงดัดนี่มันก็แรงอยู่เนี่ย
今度こそケリをつける。
อันนี้หนักครับอันนี้หนักอันนี้หนัก โอ้โหอันติมา2ตัวนะต้อง เดี๋ยวบัฟก่อนนะครับแล้วก็ ผมว่าต้องเก็บดัตอะฟันดัตแล้วก็ลดเกรดไว้ครับ เพราะถ้าดัตได้อันตินี่เราตายชัวร์นะ โอ้โหการดัตเต็มมือเลย น่ากลัวโคตร
どうしてどうして。
มาแล้วอันติสะท้อน โอ้โหถอดบัฟก็ไม่ได้ครับกลืนไม่เข้าคายไม่ออก
諦めるのはまだ早いです。
อย่าสตันอย่าสตัน โอเค ฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว โอ้โหอันนี้หนักจัดครับเอาไงดีเนี่ย คือไมค์มันตายอยู่แล้วนะผมสลับการ์ดพอแล้วกัน ดัดนี่ตั้งเคาน์เตอร์ครับแล้วก็ขยับการ์ดไว้โอเค อย่าตายได้ไหม โอเค โหเหลือตัวเดียวครับ arthur เรียบร้อย โอ้ไม่รอดแน่นอน ต่อให้เป็นป่าเดวันก็ไม่รอดแน่นอน เดี๋ยว เกมเด้งอีกครับก็เมื่อกี้เกมมันดับนะครับผมถือว่าแพ้ไปเลยแล้วกันนะเดี๋ยวเรามาสุ่มใหม่เลยครับมา3 2 1ไปครับ ขอแจมๆหน่อยขอแจมๆหน่อยตาสุดท้ายครับจะได้สู้ชนะแล้วจบทันที เฮ้ยเฮ้ย โอเค ได้โลลินครับรอบนี้ตัวแรกมาตัวที่2ครับ ฮึบ ขอแจมๆขอแจมๆจัดเต็มไปเลย โอเคเซลดิสนะครับ ก็ไม่แย่นะแต่ก็ไม่ได้ดีนะตัวที่3ครับ ฮึบ เฮ้ยเฮ้ย โอเคลูโดเชลครับตัวสุดท้าย ขอซับเทพๆซับเทพๆซับเทพๆเฮ้ย yes เดียเน่นักสู้เขียวนะครับมาตานี้ผมบอกเลยงานดีเพื่อนๆอาหารนะครับผมต้องกินเป็น CC นะเพื่อที่จะให้ลูโดเชลเนี่ยได้ CC มากกว่าศัตรูนะครับก็ถ้าพร้อมแล้วลุยเลยครับ3 2 1 go โอเคโอ้โหเจอทีมเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ครับพลังเราเยอะอยู่ครับ เดี๋ยวผมรวมน้องเดียเน่ไปก่อนนะครับแล้วก็ตั้งทอนไว้ส่วนอีกใบนึงเนี่ยผมขยับ ไว้ก่อนแล้วกัน โอเค
ヘビメタ。
โอ้โหการ์ดมาอย่างสวยครับเอาจริงต้องชนะแล้วรอบนี้ ก็เดี๋ยวผมรวม merlin นะครับแล้วก็ ใช้ให้ได้ ulti เลยดีไหม ก็น่าจะดีนะครับมาเดี๋ยวผมขยับแบบนี้แล้วกัน โอเคตาหน้ารู้เรื่องครับ มาครับ ulti ไปเลยนะ merlin แล้วก็ ใช้อันนี้ไปก่อนแล้วก็ตีซ้ำอีกทีแล้วกันครับ ต้องแบบนี้นะโอเคตายทีพี่โด ตายไหม
ついに終わりの時が来たようだな。
ศัตรูโดนลดเกราะไป 50% ครับเรียบร้อยโอเคโอเค โอเคศัตรูยอมแพ้เลยครับ
欲が過ぎると身を滅ぼすぞ。
โอเคครับก็สำหรับคลิป PVP ในวันนี้ก็ จบเป็นที่เรียบร้อยนะ ก็สำหรับทีมที่เล่นในวันนี้นะครับ ต้องบอกว่าหลากหลายมากๆนะ ตัวละครที่ปกติไม่เคยได้ใช้เนี่ย มันก็มาได้ใช้ในวันนี้เลยครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะเล่นตัวละครตัวไหนนะครับ และแผ่นหน้าวัตถุดิบเตรียมปลดดาวม่วงขั้น 5 ไม่พร้อมเนี่ย ตอนนี้ก็เหลือเวลาไม่มากนะครับ เป็นช่วงเวลาตักตวงนะ รีบไปเล่นตัวละครที่เรารักตัวละครที่เราอยากเล่นกันไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าหลังจากแพท Update เนี่ยกว่าเราจะหยิบมาใช้อีกทีเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลานานกว่าเดิมนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ อยากจะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไป หรือชอบคลิปแนวนี้เนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกผมกันได้นะ ถ้าคนชอบเยอะๆเนี่ยผมก็จะมาทำ Random PVP ให้บ่อยขึ้นแล้วกัน ก็สำหรับวันนี้ผมขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ รวมไปถึงผู้สนับสนุน YouTube Membership ช่อง DaNe Channel ทุกคนนะครับ และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ สุดท้ายน้อง Hawk กับออสโลก็ไม่ได้ออกโรงเลยนะครับวันนี้ <laughs> โอเค เจอกันครับ บ๊ายบาย